เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปหาเกาะลับกัน ซึ่งผมต้องบอกไว้เลยว่า วิธีที่ผมจะมาบอกทุกคนเนี่ยผมได้ทำการรวบรวมมาแล้วนะครับ บวกกับเทคนิคของผมเอง คือมันจะเป็นวิธีที่ผมเนี่ยรวบรวมมาจากหลาย ๆ ที่นะครับ ที่แบบเขาใช้หากันเนาะหรือแบบบางคนเนี่ยเจอจริง ๆ นะครับ เออ ก็จะนำมาบอกให้กับทุกคนมากเท่าที่เท่าที่จะนึกออกแล้วกันนะครับทุกคนครับ แล้วก็ถ้าใครรู้เทคนิคมากกว่าผมเนี่ย หรือว่ามีเทคนิคส่วนตัวนะครับ ก็สามารถที่จะแชร์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับทุกคน เวลาใครเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย จะได้ไปอ่านคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าเออ มันมีวิธีไหนนะครับ ที่แตกต่างจากวิธีที่ผมสอนให้กับทุกคนไปอีกนะครับ แล้วก็ถ้าข้อมูลตรงไหนมั่วเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยรวบรวมมาจากหลาย ๆ ที่นะครับ บางคนก็บอกอย่างนั้น บางคนก็บอกอย่างนี้นะครับ เออ ก็คือจะอาจจะมีผิดบ้างเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่เราจะไปหาเกาะลับกันใช่ไหม เราก็ต้องมารู้จักเกาะลับกันก่อนนะครับ หนึ่งเลยนะครับ เกาะลับเนี่ยมันจะ random เกิดไปเรื่อยๆครับทุกคน คือผมจำไม่ได้นะว่ากี่นาทีเนี่ยมันจะ random ไปเรื่อยนะครับ อาจจะ สิบห้า นาทีหรือเปล่า แล้วก็เปลี่ยนที่ที่เกิดใหม่นะครับ คือเกาะลับเนี่ยมันจะไม่โชว์ให้เห็นครับ เราเนี่ยจะต้องเข้าไปใกล้มันเท่านั้นนะครับทุกคน มันถึงจะโชว์ให้เราเห็นว่าเออเนี่ยมันเกิดอยู่ตรงนี้นะ อะไรอย่างงี้ครับ คือมันไม่เหมือนเกาะอื่นๆนะที่สามารถมองได้จากระยะไกลนะครับ เราจะต้องเข้าไปใกล้ๆอย่างเดียว แล้วก็หลังจากที่เราเจอมาแล้วเนี่ยนะครับ เราจะมีเวลาแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับในการอยู่บนเกาะลับ หลังจาก สิบห้า นาทีไปแล้วเนี่ยเกาะมันก็จะหายไปเลยครับทุกคน เออเราก็จะต้องไปหาใหม่ครับ เพราะว่ามันจะไปเกิดอยู่ที่ใหม่เลย แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคือ สิบห้า นาทีหายไปเนี่ยมันจะมี cooldown หรือเปล่านะทุกคน ก็คือ cooldown ในการเกิดใหม่นะครับ ถ้ามันไม่มีเนี่ยก็คือมันจะไปเกิดอีกที่หนึ่งเลยต่อเนื่องเลยนะครับ ใครที่รู้ในส่วนนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าเกาะลับมันเกิดแล้ว แล้วพอมันหายไปใน สิบห้า นาทีเนี่ยมันมี cooldown ในการเกิดหรือเปล่า หรือว่ามันเกิดแบบต่อเนื่องเลยครับ อันนี้ก็ผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจครับ ก็เลยจะมาถามทุกคนด้วยเนาะว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับ โอเคครับทุกคนครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้วเนี่ย เราก็ไปดูวิธีแรกกันเลยดีกว่าครับ วิธีแรกเนี่ยอ่าผมก็จะบอกเป็นจุดยอดนิยมในการเกิดแล้วกันนะครับ จุดยอดนิยมในการเกิดเนี่ยก็คือ อ่า นี่เลยครับ มันจะอยู่ระหว่างเกาะทิวเลอร์พาร์คนะครับ แล้วก็เกาะเต่านั่นเอง ซึ่งจุดจุดนี้เนี่ยเป็นจุดยอดนิยมเลยนะครับ ที่เจอบ่อยมากๆ ผมเห็นใครหลายๆคนเนี่ยก็เจอในจุดจุดนี้นะครับทุกคนครับ ซึ่งในการหาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าบินหาได้หรือเปล่านะครับหรือใช้ผลที่มันยืนบนน้ำเนี่ยหาได้หรือเปล่าแต่ที่รู้ๆเนี่ยถ้าจะให้ชัวร์นะครับขับเรือไปหาจะชัวร์ที่สุดครับแล้วก็ ยิ่งเป็นเรือที่เร็วที่สุดเนี่ยก็จะยิ่งดีครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจุดในการ เอ เอฟ เค ก็จะอยู่ประมาณกลางๆนี่แหละครับทุกคนครับอืม เวลามันเกิดเนี่ยมันจะเกิดต่อหน้าเลยครับทุกคนเนี่ยมันจะเกิดฝั่งทะเลนอกนะครับฝั่งทะเลในเนี่ยไม่น่าจะเกิดครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าเกาะลับเนี่ยมันมันค่อนข้างใหญ่ครับมันค่อนข้างที่จะต้องการพื้นที่เนาะมันก็เลยจะไปเกิดอยู่รอบนอกซะมากกว่านะครับเนี่ยบริเวณเนี้ยคือแบบเกิดบ่อยมากครับทุกคนครับ ก็สามารถมาวนหากันได้นะ แนะนำนะครับให้เราเนี่ยออกจาก เนี่ยออกจากเกาะมาไกลๆหน่อยนะครับทุกคนครับเพราะว่า มันต้องการพื้นที่เนาะอย่างที่ผมบอกนะครับเออ เนี่ยครับทุกคนครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเห็นมันเกิดบริเวณนี้แหละคือมันจะออกห่างจาก อ่าเกาะมาค่อนข้างไกลเหมือนกันครับ นี่ให้เราวิ่งตรงมาเรื่อยๆแหละ บางทีมันก็จะอยู่แถวนี้แหละครับไม่ไกลเกินนี้นะเท่าที่เท่าที่จำได้ครับประมาณนี้สำหรับจุดที่สองนะครับทุกคนครับก็จะอยู่ระหว่างเกาะเต่ากับเกาะโฮเค้กนั่นเองนะครับซึ่งจุดจุดนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดรองลงมานะครับจุดที่ยอดนิยมที่สุดก็จะเป็นจุดจุดเมื่อกี้นะครับแต่จุดนี้เนี่ยก็มีโอกาสเจอเหมือนกันเหมือนกันเลยครับทุกคนครับวิธีในการ เอ เอฟ เค เนี่ยก็ให้เราอยู่กึ่งกลางนะครับระหว่างโฮเค้กแล้วก็เกาะเต่าแล้วก็ขับเรือออกไปครับนี่ขับเรือออกไปทะเลนอกเนาะ มันก็จะเกิดอยู่ประมาณแถวๆนี้แหละครับเหมือนเหมือนกันเลยจริงๆเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะส่วนตัวผมไม่ค่อยเจอครับในจุดจุดนี้แต่เขาบอกว่าบางคนก็เจอเหมือนกันนะครับแต่ยอดนิยมจริงๆเนี่ยก็คือจุดเมื่อกี้เลยครับทุกคนครับ ต่อไปนะครับสำหรับจุดที่สามเนี่ยก็จะเป็นเกาะโฮเค้กกับเกาะต้นไม้ใหญ่นั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมเลยครับทุกคนอ่าอยู่กึ่งกลางครับแล้วก็ขับเรือออกไปไกลๆประมาณนั้นเลยครับแล้วก็ไป เอ เอฟ เค อยู่จริงๆเนี่ยจะบอกได้ว่าระหว่างทุกเกาะเลยก็เป็นไปได้ครับ นี่ครับทุกคนก็ขับออกมาครับแล้วก็ลองวนๆดูเนาะก็อาจจะเจอนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นจุดที่สี่ครับจุดที่สี่ก็จะเป็นระหว่างเกาะต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วก็เกาะสตรีนะครับซึ่งผมจะเรียงเลยนะ คือจุดจุดนี้เนี่ยก็ ส่วนตัวผมไม่เคยเจอครับ <laughs> ใครเคยเจอบ้างครับมีคนบอกเคยเจอครับผมก็เลยเอามาแนะนำเนาะจริงๆเนี่ยจุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรพวกเนี้ยครับทุกคนเรียงความสำคัญได้เลยจุดที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นจุดยอดนิยมจริงๆที่เกาะมันเกิดครับหลังจากนั้นก็สอง สามมันจะเรียงลำดับลงมาเรื่อยๆนะครับอืมแต่ก็ไม่รู้สิส่วนผมผมเจอจุดที่หนึ่งอ่ะเยอะสุดแล้วไม่รู้นะครับว่าอ่าพวกเราเนี่ยจะเจอจุดไหนมากกว่ากันนะครับ แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นระหว่างเกาะสตรีกับเกาะแรกนั่นเองนะครับก็เดินเรือเหมือนกันเลยครับทุกคนครับเหมือนกันจริงๆ และต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่าสุดท้ายแล้วครับ ก็คือระหว่างเกาะแรกกับเกาะทิลเลอร์พาร์คซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่เคยเจอนะ แต่ก็แนะนำไว้ครับ เออ ลองสำรวจดูนะอ่าในกรณีที่จุดที่หนึ่งไม่เจอ สอง สาม สี่ ห้า ไม่เจอนะครับ ก็ลองมาที่จุดสุดท้ายดูนะครับเผื่อจะเจอก็ได้เนาะใครที่เคยเจอจุดไหนเนี่ยลองคอมเมนต์กันดูได้นะครับว่าเคยเจอไหมหรือว่าจุดนี้มันไม่มีนะครับ เออผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ อันนี้มาแนะนำครับนี่ก็เนี่ยครับอยู่กึ่งกลางแล้วก็เดินเรือออกมาเรื่อยๆครับ แล้วก็ นั่ง เอ เอฟ เค บ้างอะไรบ้าง ขยับบ้างอะไรบ้างนะครับ วนดูบ้างอะไรอย่างนี้เนาะก็อาจจะเจอนะครับ อาจจะเกิด โอเคครับทุกคนแล้วสำหรับวิธีต่อไปนะครับ ก็คือในกรณีที่มีคนในเซิร์ฟเวอร์เยอะๆนะครับ แบบเกือบสิบคนเลยอะวิธีนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัวร์มากๆเลยนะครับทำยังไงครับ มีกี่เกาะเนี่ยหนึ่งคนต่อหนึ่งเกาะครับทุกคนวนรอบเกาะเลยครับ อ่าอย่างผมใช่ไหมผมจองทิลเลอร์พาร์คครับ ผมก็จะวนรอบทิลเลอร์พาร์คเลย จะวนตั้งแต่ใกล้ๆเลยนะครับ อ่า เว้ยเรือ เกาะไม่เกิดเรือเกิดครับ เนี่ยวนตั้งแต่ใกล้ๆอย่างนี้เลยครับหนึ่งรอบไม่เจอนะครับ รอบที่สองครับ ขยับออกมา ขยับออกมาประมาณนี้ แล้วก็ลองวนใหม่ครับ รอบที่สองไม่เจออีกใช่ไหมครับ ขยับออกมาประมาณนี้ครับ อ่ะ แล้วก็วนใหม่ครับ ไม่เจออีกใช่ไหม ขยับออกมาอีกครับ แล้วก็วนรอบเกาะใหม่ครับ ทำอย่างเงี้ยครับ วนไปเรื่อยๆ หนึ่งคนต่อหนึ่งเกาะ ผมว่าโอกาสเจอเนี่ยค่อนข้างที่จะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เพราะว่ามันจองคนละเกาะเลยครับ แล้วก็แบบช่วยกันวนอะเข้าใจใช่ปะแล้วแบบวนตั้งแต่ใกล้ๆยันแบบว่ากระจายวงออกไปเรื่อยๆครับ ทุกเกาะ อือหือ มีโอกาสเจอเยอะจริงอันเนี้ยครับ ต่อไปนะครับ ในกรณีที่มีเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์คนเดียวนะครับ อ่ะ อาจจะมีหนึ่งคน สองคน สามคนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ วิธีนี้เนี่ยก็คือ ให้เราเนี่ยวนดูหลังเกาะครับ ทุกเกาะเลย มีโอกาสเจอครับ แต่ว่าก็น้อยเนาะ เพราะว่าเรามีคนเดียว มันไม่เหมือนกับตอนที่เรามีหลายๆคนนะครับ แล้วก็จองหนึ่งคนต่อหนึ่งเกาะ แล้วก็แบบหาอย่างนั้นนะครับ เรื่อยๆอ่ะ เออ มันมีโอกาสเจอเยอะกว่านะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นวิธีสุดท้ายที่ผมเอามาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ ก็คือมันจะเป็นการ จะเรียกว่าการการันตี ผมก็ไม่กล้าพูดนะครับ ผมขอเรียกว่า โอกาสเกิดแล้วกันเนาะ โอกาสเกิดเนี่ยมันจะ มากขึ้น แล้วก็โอกาสที่เราจะหาเจอเนี่ยน่าจะง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเราจะต้อง on serve เป็นเวลา สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ หลังจาก สี่ ชั่วโมงเนี่ยหรือถึง สี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ย มันก็น่าที่จะเจอเกาะลับได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือเกาะลับเนี่ยมันอาจจะ เขาเรียกว่าไงอะการันตีหรือเปล่าผมก็ไม่กล้าพูดไงเออ <laughs> ผมก็ขอเรียกเป็นโอกาสเกิดเนี่ยน่าจะง่ายนะครับแล้วก็ในการที่เราจะหาเจอเนี่ยก็น่าจะง่ายขึ้นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราออนสี่ชั่วโมงแล้วเจอแน่นอนนะครับอันนี้ผมก็ไม่กล้าพูดไงว่ามันการันตีใช่ไหมเออทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับดวงแหละครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยที่เราออนอยู่นะครับมันเกิดง่ายขึ้นจริง หรือมันอาจจะการันตีก็ได้แต่หลักๆเลยเราจะหาเจอหรือเปล่าครับอันเนี้ยเรื่องใหญ่ <laughs> ถึงว่าจะหาง่าย เกิดง่ายหรืออะไรง่ายหรืออาจจะการันตีแต่เราจะหาเจอหรือเปล่าก็ตามนั้นนะครับทุกคนครับแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับกับวิธีที่ผมนำมาแนะนำเนาะผมก็จะนำจุดยอดนิยมเนี่ยมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับแล้วก็วิธีในการหาแบบหลายๆคนเนาะแล้วก็วิธีในการหาแบบคนเดียวแล้วสุดท้ายเลยเนี่ยก็จะเป็นวิธีในการหาแบบสี่ชั่วโมงนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลจะเจอหรือเปล่าผมก็ไม่การันตีนะครับ <laughs> มันขึ้นอยู่กับดวงจริงๆนะทุกคนครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。